วันนี้ขอนำเสนอเหรียญรูปไข่หลวงพ่อสมบูรณ์ หรือพระครูนิวิฐปริยัตติคุณ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญนี้สร้างที่ระลึกฉลองอายุครบ 81 ปี มีลักษณะของเหรียญคือด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสมบูรณ์เต็มองค์ ด้านหลังเป็นยันต์